Hyperscape.
นี่ครับก็ เป็นเกมใหม่จาก
I'm glad you're here.
Ubisoft นะครับ
You've connected to the Hyperscape via the B-Link, an amazing device created by Prismal Dimensions.
<laughs> หูฟังยังไม่ได้เสียบ จริงๆมันก็เปิดให้ Open Beta วันที่ 12 ใช่
The Hyperscape is your gateway to a fantastic future, a place to meet friends, express your identity,
ไหม 12 เมื่อไหร่ อะเมื่อวาน แล้วเมื่อคืนตอนตี 2เนี่ยมันก็
and of course,
เปิดตัวอย่างเป็นทางการไม่ใช่สิที่เป็นงาน
flex your skills and crown. You need to choose a virtual.
Ubisoft Forward อะมันก็จะมี Far Cry 6 Assassin's Creed Valhalla ที่เปิดตัวนานไปแล้ว มี trailer ออกไปนานแล้ว งานเมื่อคืนมันคือฟีเจอร์ในเกมมีอะไรบ้างเงี้ยรูปแบบการเล่น กราฟิก การควบคุมอะไรเงี้ย เป็นตัวเกมตัวอย่างที่เล่นในเกมจริงๆ ไม่ใช่เป็น trailer เป็นวิดีโออะไรเงี้ย Watch Dogs Legion อีกเกมหนึ่งเป็น Elite Squad เหมือนเอาหลายๆเกมมายำในรวมกันอะมีตัวละครจาก Ghost Recon ตัวละครจาก Rainbow Six Siege และภาพมันจะคล้ายๆกับ Fortnite มันจะเป็นการ์ตูนการ์ตูนนิดหน่อย มี Splinter Cell อะไรเงี้ย มีหัวหน้าบอสจาก Ghost Recon Wildlands ด้วย ไอตัวใหญ่ๆ สักที่หน้า เป็น Ghost Recon Breakpoint ตอนแรกที่มันออกมาใหม่ๆ เราจะเล่นคนเดียวไม่มีเพื่อน เพื่อนที่เป็นบอทอะนะ จะไม่มี แต่เนี่ยมันจะเพิ่มบอทที่เป็น AI เป็นเพื่อนมาให้อีก 3 คน ก็จะเป็น 4 คนก็จะเหมือนภาค Ghost Recon Wildlands อะไอ้ Ghost Recon Breakpoint เนี่ยเพื่อนของเราอะ3ตัวที่เหลือ เราสามารถตกแต่งเสื้อผ้าหรือใส่อุปกรณ์ให้มันได้ มันเจ๋งตรงนี้แหละ เลยแบบเฮ้ยลดราคาอยู่ด้วย ลดราคาแทบทุกเกมเลยตอนเนี้ย Ubisoft เข้าไปดูได้เลย 75-80% อ่ะ ส่วนใหญ่ 80%เลย จาก 1,600 เหลือ 400 500 อะไรเงี้ย 390 บาทก็มี Far Cry ภาค 3 มั้ง 90 บาท Far Cry 6 ผมไม่ได้ค่อยติดตามนะ ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นมายังไงอ่ะ มันต่อเนื่องกันไหมภาค 1 ถึงภาค 5 สามารถไปติดตามดูกันได้ที่ Ubisoft Store เขาไม่ได้จ่าย <laughs> เรามาลองเล่นกันเลย ซึ่ง Hyper Scape เนี่ยมัน Open Beta ใช่ไหม มันเป็นเกมแนวแบบ Battle Royale ผสมกับความเป็นไซเบอร์ ไซเบอร์ก็คือแบบเป็นยุคอนาคตอ่ะ เออ เป็นอิเล็กทรอนิกส์ เป็นดิจิทัล เป็นดิจิทัลอะไรเงี้ย
I'm at your disposal.
เอาทาเคชิแล้วกัน เนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นสร้างเนื้อเยื่ออะไรวะ งอ เป็นแบบ เหมือนไม่ใช่คนน่ะ เป็นดิจิตอลอะไรสักอย่าง
Looking sharp, contender. Take a moment to get used to your new skin while the Hyperscape portal activates.
มองให้ ขาด เป็น warp เป็น warp warp ไปไหนสักที่ หนึ่ง
I've placed several weapons in the training zone for you to test out.
Several weapon นี่ คือโซนฝึกซ้อม
You'll also find hacks which provide offensive, defensive, or movement capabilities.
hack hack ได้ บุกตั้งรับ
See how they work.
มาดูสิว่ามันทำงานยังไง เราต้องเปลี่ยนเสียงผู้หญิงใช่ไหม มาแล้วครับ push W and press shift shift ใช่ไหม ไอ้ลูกศรขึ้นนี่ shift double tap เฮ้ย อ่านไม่ทันน่ะ
The Hyperscape is now fully loaded for your enjoyment. Use this portal to travel to the Hyperscape Hub, where you'll find all your options at hand.
บังคับ ทั่วไป WASD
Let's get at it, contenders!
กระโดด กระโดดได้2จังหวะ กด spacebar 2รอบจึ๊กจึ๊ก เหมือนกด shift วิ่งเหรอ ไม่ใช่นี่ อ๋อ กดค้าง กด shift ค้างไว้ Reveal enemy ahead of you
You can have two hacks in your inventory.
เผยตำแหน่งศัตรูที่อยู่ข้างหน้าคุณ มันเก็บได้2อย่าง ตัว Q กับตัว E เนี่ยต้องใช้ก่อนเนาะ กองกองกอง
Melee weapons can be used to attack,
มี Melee Weapon
break barricades, and destroy deployed enemy hacks.
ทุบว่ะ
Low on ammo, look for an ammo pack.
กระสุน นี่คือกล่องกระสุน กล่อง กระสุนมันเก็บให้เอง
Ammo packs are universal and will increase the ammo for all weapons in your inventory.
อันนี้เหมือนเป็นบัฟอะ กล่องเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆอย่างเงี้ย เหมือนเป็นบัฟให้ กระสุนมันเก็บเอง อันนี้ปืนอะไร ปืนต้องเก็บเอง
Just getting started.
คลิกขวา สโคป ธรรมดาเหมือนเกมทั่วไป อันนี้เป็นปืนเฉยๆเลย ไม่ต้องตีจากกล่องอะ รู้เลยว่าเป็นปืนอะไร อุ๊ย เอาปืนกระเด็น
Reload! Reload!
มีเสียงอ๊อก อ๊อก อ๊อก ได้ยินไหม กดค้างเพื่อสวาป
Here we go!
เหมือนอาวุธหลัก ได้แค่อันเดียวเหรอ อ้าว โอ้โห เวลาเปลี่ยนปืนนี่คือแบบ เหมือนโยนออกไปอะ เกมอื่นอะ เลข1ตรงคีย์บอร์ดอะ มันจะเป็นปืนหลักใช่ไหม แต่เนี่ย เลข1คือปืนสั้น
Just a moment.
โคตรนิ่ง โคตรนิ่ง
On the board.
จะเปลี่ยนแม็กเท่ไปไหน
That's two.
เฮ้ย SMG
Just getting started.
ตูตี ตูตี โอ้
Up to four.
รัวแต่เบา
Reload!
รัวแต่เบา ยิงไม่โดนครับผม โยกยิง โยกยิง
Just a moment.
นี่อะไร กระสุน มีปืนอะไรอีก มีตูตี มีแอสเซาไลเฟิล มันชื่อว่าฮาปี้ ริปเปอร์ โคโมโด โคโมโดเนี่ยมันปืนอะไรอ่ะ
Weapon here!
อ๋อ คลิกเมาส์กลางคือ
Let's head over there!
ระบุตำแหน่ง
Weapon here!
Weapon here ก็คืออาวุธ มีอาวุธอยู่ที่นี่
Ammo here!
Ammo here กระสุน
Weapon here!
เฮ้ย sniper
Here we go.
โอ้โห เป้าเล็กเกิน หุย เต็มหัวไม่ตาย
リロード中や。
โหช้าช้า ไม่ได้กินอะ มันใช่ sniper ไหมเนี่ย Protocol V Damage
As you guessed, the more you fuse a weapon, the better it becomes.
ฮะ คืออะไรอะ
Currently, Prisma Dimension.
เห็นสีเหลืองๆที่มันกระพริบไหม ตรงข้างๆ damage อะคำว่า damage อะ อัปเกรดได้
Gearing up. Gearing up.
ตอนนี้คิดว่าสมมุติเราถือปืนนี้อยู่ใช่ไหม แล้วเรามาเจอไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นปืนเหมือนที่เราใส่อยู่อะ แล้วกด F Fill เนี่ย มันก็คือการอัปเกรดปืน คิดว่าน่าจะใช่นะ โอ้ นัดเดียวตายเลย เฮ้ยยังไม่ตาย เต็มหัว เกือบตาย เหลือขีด
Reloading.
เลือดเหลือขีดเดียว ว้าว จำได้ไหม ตอนแรกที่หยิบมา ยิงหัวลงไปครึ่งเดียวเอง กระสุน3นัดต่อแม็กเหรอ
Absolutely legendary.
Absolutely
Reload, reload.
มีปืนอะไรใหม่ๆบ้าง Salvo EPL ปืนยิงระเบิด
Just getting started.
Max Size มันเพิ่มแมกกาซีนนะ ตอนนี้มี5ผมจะกด F นะ
Gearing up.
มี6นัด กด F กดเฉยๆไม่ต้องกดค้าง มี7นัด มี8นัด ระดับสูงสุดคือขีด4ขีด เพิ่ม damage กับเพิ่มแมกกาซีน แอะแต่กระสุน มันกิ้งได้ด้วยกระสุนมันอะ เห็นไหม มันกระดอนไป1ขีด ไม่โดน ไกลเกิน ลองยิงย้อยอีกหน่อยหนึ่ง
Reload.
ยิงย้อย มันไม่ได้กระทบพื้นแล้วแตกทันที มันกระดอนได้นิดหน่อย ตึกตึง เห็นไหม มันถึงพื้นอะกว่ามันจะแตกอะมันกระทบข้างบนไปแล้วนะ เนี่ย มันกระทบคานไปแล้วตึก ตึก ปึ๋ง เหมือนมันต้องโดนคนถึงจะระเบิดหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ <laughs> โห ยิง
Just a moment.
ได้รัวเหมือนกันนะ เหมือน Junkrat อะเหมือน Junkrat ใน Overwatch อะคล้ายๆ แต่ Junkrat มันจะ กระดอนเยอะกว่า เด้งเยอะกว่า นี่ปืนอะไร Sky Breaker ปืนไฟฟ้า อ๋อเล็งโคตรเท่ โอ้ Shockwave บูม โอ้ไอตัวข้างๆ ไอตัวข้างๆ นั้นก็โดน รัศมีวงกว้าง เปลี่ยนแม็กยังไง อ๋อ มีนัดเดียว reload ทีละนัด Gearing up Sky เพิ่ม damage อุ้ยรู้สึกว่ากว้างกว่าเดิมนะ ถามว่ามันดีไหม อุ้ยมันก็ดีนะ มันกว้าง แต่มันช้าไปหน่อย ถ้าศัตรูมาเยอะๆ น่าจะโอเค Hexfire Magazine อุ้ย 240 เพิ่ม damage นิ่งนะ แต่กระสุนมันกระจาย ไม่ใช่กระจายสิ มันลดทีละ3เองอะ ถ้ายิงติดหัวมันจะดังป๊อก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  เห็นไหมแรกแรก เนี่ยป๊อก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  reload reload <laughs> ลูกซองลูกซอง กว่าจะรู้ ว่าเธอมีลูกซอง นั่นมัน แมมมอสลูกซองชื่อแมมมอส Mark One สองนัดตายยิงหัว กระโดดเข้าไปได้ไหม กระโดดเข้าไปก็ได้นี่ ทำไมดังป๊อก มันยิงหัวแล้วมันดังป๊อก เหมือนยิงไม่โดนอะ เห็นไหมถ้ายิงติดตัวมันดังแผกแผก จิ๋ว เนี่ยดังป๊อก กระโดดยิง โอ้ย มือแม่นสุดๆไปเลย
リロード中や。
ให้ความรู้สึกเหมือนเล่น Tracer อะ Tracer Overwatch อะ ปืนสั้นเนี่ย อยากเปลี่ยนคีย์บอร์ด
Reloading.
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูกันว่าในสนามจริงเนี่ยจะเป็นยังไง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย